สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblack Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว สิบ ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblack Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM เจ็ดสิบเจ็ด นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาตะลุย rank top ร้อยนะครับ อันนี้ผมก็สุ่มเจอโนริเกสนะครับ ที่ ซีซั่นที่แล้ว
Futebol para mais um dia.
เขาจบที่ สามหรือที่ สี่นี่แหละ
Temos um lindo e agradável céu por aqui.
ผมก็ เจอ มาสองรอบนะครับ ผมก็แพ้หมด
Vamos ao vivo a partir de agora.
อันนี้ ก็เป็นรอบที่สามที่สุ่มเจอนะครับ โอเคครับเขาก็
Eu sou o Gustavo Villani e o Caio Ribeiro está aqui ao meu lado para comentar cada lance.
มาแผนเดิมครับ สี่หนึ่งสองหนึ่ง สองครับเป็น ซี เอ็ม นะครับ ไม่ได้ ไม่ใช่ แอลเอ็ม
Eu, Guga Villani, tem ao meu lado aqui na cabine Caio Ribeiro para trazer toda a análise para você.
อาร์ เอ็ม นะครับ เราก็มาเหมือนเดิม ครับ สามห้าสอง ครับ โอเคครับ เอา เหมือนเน็ตจะกระตุกนิดนึงนะครับ
A expectativa é a melhor possível para o jogo, Caio Ribeiro.
โอเคเริ่มเกม ครับ เขาได้เคลียร์ก่อนนะครับมาชุดสบู ครับ
Vamos ter que esperar para ver qual a postura dos times em campo,
โอเคจังหวะนี้เราก็ คุมพื้นที่ครับนี่ครับ
mas eu acho que o jogo vai ser legal.
เราก็ คุ้นๆสไตล์เขานิดหน่อยครับ เพราะว่าเจอมาสองรอบแล้วครับ
Ruud Gullit com ela.
ก็พอจำได้ครับ เหมือนเขาจะเจาะตรงกลางนะครับ ต้องต้องคอยปิดซี
Gullit com ela. Olha como eles tocam de pé em pé, não tem...
เอ็ม กับ เนี่ยศูนย์หน้า นะครับโอ้โหโดนโยกนี้เรียบร้อยเลย
É agora!
โอ้โห เรา เรายังไม่ตื่นเลยนะครับ เปิดเกมมาก็โดนเลยครับ อย่างไวครับ
De um time elétrico que abre o placar logo no comecinho.
เนี่ย โอ้โห โยกเลยหลุดเป็น แผงเลยดูดิ ขนาดกองหลังเราเต็มเลยกองกลางอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเหมือนเรายังไม่ตื่นนะ
Um a zero.
มันมันยิงโดนยิงไวเลยใครใครใครก็เคยโดนไหมฮะ
Vai recomeçar o jogo.
แบบว่าเปิดเกมมาจะไม่ทำทำอะไรเลยโดนยิงแล้วอะไรก็ไม่รู้ โอ้โอเคครับ เดี๋ยวเราก็พอมีเวลาครับ มาที่เบลครับ
Bellingham.
เราก็ค่อยๆเคาะครับตามช่องครับ
Eles penteiam, trabalham de pé em pé.
นี่ครับเราก็พื้นที่เราก็เราเกมบุกอยู่แล้วครับ บุกแรกอยู่แล้วครับ
Tocam com calma, não tem outro jeito, é para achar espaço na marcação.
นี่ครับเราก็มา ที่เอ็มบัปเป้หาช่องยิงครับ คืนมาก่อนครับค่อยๆเล่นครับ
Vão girando a bola, de...
ขวาลงอยู่ครับโอ้โห
vai sair o empate.
ยิงไม่ยิงยังติดกองหลังครับโอ้โหเขาก็สวนมาครับหลังหลังเราก็มีสามนะโอเคครับสามสองครับ คอยคอยบังไว้ครับโอ้โหสมัยนี้ดิชาโยกต้องดักไว้ครับนี่จิ้มไปหนึ่งทีครับโรบิโลสวยครับ
Recebe Richarlison. Não deu, mata o ataque, a bola é da defesa.
มาทิจาครับ แล้วก็ม้วนหาพื้นที่นักเตะตัวว่างๆค่อยๆขึ้นนะครับ เหมือนเดิมครับเวลามันยังเหลือเยอะครับ
João Cancelo.
ไม่ต้องรีบครับ เกือบติดนะครับโอเคครับคืนเราต้องตั้งใหม่เขาค่อนข้างประกบตัวนักเตะเราค่อนข้างไวครับ
Tomori. Vieira.
แล้วก็จ่ายเราก็จะเพิ่ม speed บอลให้มันไวขึ้นนิดนึงครับ ตัวรุกเราก็มีข้างบนหลายหลายตัวครับสามสี่ตัวครับแผนนี้ครับโอเคครับมีพื้นที่ครับซ้ายโล่งอยู่ครับเราก็
Gakpo. Mbappé puxa o ataque, ele tem apoio para tocar.
ม้วนแล้วก็จ่าย ไปซ้ายครับ มาที่เจ้าครับ เหมือนเราเจาะไม่เข้าลองเดี๋ยวจะลองเปิดไปหนึ่งทีครับโยกหนึ่งทีแล้วก็เปิดคาตาน่าโคกเรียบร้อยครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับโอเคครับลูกนี้ก็จดกดเปิดตั้งนานแล้วนะมันอยู่ดีมันไปเล่นท่าอะไรก็ไม่รู้
De Eric Cantona.
ท่า ล็อกเข้าไปข้างในฮะเว้ยเนี่ยนะเนี่ยมันล็อก
Aí o replay. O time abriu a jogada, cruzou na medida.
เฉยเลย เมื่อกี้ผม กดเปิดไปแล้วนะ อยู่ดีมันไปล็อกแล้วก็มาเปิดเฉยเลย
O companheiro estava ligado no lance e testou firme para o fundo do gol.
มัน อยู่ดีมันก็ล็อกเฉย มันไม่รู้เป็นอะไรฮะใครเคย เป็นก็คอมเมนต์ได้ครับ
O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de um a um.
โอเคครับ เสมอกันไว้ครับ ครึ่งแรกครับยังหนึ่งหนึ่งกันอยู่ครับ โอเคครับจากนี้จังหวะนี้เขาก็คึงครับเราก็ต้องประกบตัวเขาจะทำชิ่งน่าจะ
Gullit.
ศูนย์หน้าแล้วก็ ซี เอ็มนะครับไหลมาปีครับนี่ครับเขาไม่ค่อยเล่นเปิดนะถือว่าโอเคเลยครับ
É o Hernandes. Ruud Gullit com ela.
ผมแพ้แบบลูกเปิดนะแบบเปิดมุงอะไร
Corta a zaga, mata o ataque.
เงี้ยผมค่อนข้างดักทางยากครับวันนี้โอ้โหหลุดไหมโอ้โหเกือบหลุดครับกอนตาน่าโอเคก็กลับมาคุมโซนกันใหม่ครับ
Ashraf Hakimi.
เราก็ไม่ต้องรีบครับ
Tá aí, apito final da primeira etapa.
โอเคก็จบครึ่งแรกครับก็เหมือนดูเชิงกันอยู่ครับ ผมก็ จะเปลี่ยนเอาตัว
Intervalo de jogo daqui a pouquinho tem mais bola rolando.
พิ้วๆมาไว้จ่ายบอลหน่อยครับ ก็เอาเปเล่ลงมาหน่อยครับมันพิ้วกว่ากักโปนะครับ
Sobe a placa, tem substituição.
โอเคครับแล้วก็ส่งเปเล่ลงมาครับ เดี๋ยวก็ดูเกมครึ่งหลังนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับโอเคเราได้เคลียร์ครับ
Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo.
เราก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ต้องใจเย็นหน่อยครับ เจ้าครับเราก็รอให้เขาบีบพื้นที่ขึ้นมานะครับจะได้มีช่องว่างในการจ่ายเข้าไปข้างในนะครับรอเอานักเตะเขามาบีบครับโอเค
Bora pro jogo.
O time toca a bola com paciência.
ครับเปเล่ แล้วก็จ่ายเอ็มบัปเป้
A bola passa de pé em pé, tentando achar uma brechinha.
โอ้โห แทงผิดนะครับโอ้โหตรงเมื่อกี้ถ้าเกิดจ่ายกลางนี่หลุดเนี่ยนะโอเคเขาก็ได้ส่วนเขาขึ้นมาสองตัวครับเราก็ต้องบังทางอะไรให้ดีครับเนี่ยจะ
Vem Ronaldo.
จ่ายไหมเราก็วิ่งตามไปก่อนครับไล่ตัวหนึ่งประกบตัวหนึ่งครับดักทางของเขาแย่งบอลเขาค่อนข้างยากครับกุลิตม้วนจะยิงไหม
Vem com a bola no pé. Ruud Gullit.
โอ้โหสวยครับติดโรเมโรครับโอเคเราก็เปเล่ขอไว้มาที่เอ็มบัปเป้ครับต่อไปที่
Ruud Gullit bate!
โอ้โหมันจะไหลไปขวานะเมื่อกี้มัน เด้งไป
Recuperação de Rio Ferdinand.
เอ็มบัปเป้เฉยแล้วเมื่อกี้จาซินโยขวาแบบโคตรจะโล่งเลยครับ
Bellingham.
โล่งเป็นมหาสมุทรเลยฮะโอเคก็ต้องโอ้โหหลุดไหมโอเคดึงไว้
Richarlison.
ก่อน
Atenção, olha o gol!
นี่แล้วก็บังทันดีนะเอาโรเมโรมาบังทันครับโอเคเราได้สวนครับโอ้โหมันโล่งอยู่นะครับ ปีก ไปเอ็มบัปเป้
Mbappé.
มันขึ้นค่อนข้างยากครับต้องใจเย็นครับ
Cancelo. O passe vem por cima.
แล้วก็ยกยาวมาที่เปเล่เลยครับโอ้โหมีพื้นที่ครับเปเล่ยกเห็นคอนตาน่าคอนตาน่าบอลเล่
Pelé.
ยิงโอ้โหติดเชสนี่โอ้โหล้ำหน้าครับ
Quero ver, é para fazer. Pega Cesny, sensacional!
โอ้โหโคตรเสียดายเลยครับโอ้โหลูกนี้สวยนะ
Haja elasticidade, bela ponte do polonês.
โอ้โหนึกว่า หายแล้วนะเนี่ยลูกเนี้ยเป็น คันตาน่าโอ้โหบอลเล่ไปลูกคิดว่าหายไปแล้วครับ ยังเซฟได้เฉยเลย โอ้โหเกือบไปแล้วนะครับเราเกือบสวนมาแป๊บเดียวเกือบจะได้ประตูขึ้นนำนะครับ โอเคครับเขาก็เปิดมาครับสวยเอาดังได้ครับเปเล่คอนตาน่าเราก็ไหลครับค่อยๆขึ้นครับนี่จาจินโยโยเอ็มบัปเป้โค้ก
Cantona.
ยังติด
Corta a defesa.
โอ้โหเสียดายว่ะ
Foi bem, estava ligado.
ลูกมัน ลอยโด่งช้าด้วย
E pega esse passinho, que recuo!
ทำให้กองหลังมันแย่งหม่งเราได้นะครับ
Foi falta.
โอเคครับ
O árbitro aplica a vantagem.
แล้วก็คุมพื้นที่ครับนี่ชนได้เบลเบล
Vamos pro jogo.
โอ้โหแทงเร็วครับดิชานี่ฟันไดจิ้มสวยครับ
Para fazer, para desempatar.
เราคืนมาก่อนครับตั้งหลักกันใหม่ครับ
Emiliano Martinez.
ค่อยๆขึ้นนะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วครับนี่ครับเราก็ขึ้นมาทีละสามตัวครับอุ้ยเขาบีบ
Bellingham. Vamos para a reta final, só faltam cinco minutos, tá tudo igual no placar.
พื้นที่ค่อน ข้างโอ้โหจะ จ่ายเอ็มบัปเป้มันทิ่มไปขวาเฉยเลยครับ เซ็งเลยครับโอ้เราอดบุกเลยนะโอเคโอ้โหเกิดแทงไปเอ็มบัปเป้นี่อาจจะได้ลุ้นสักนิดหนึ่งอือเขาจ่ายติดครับ
Neymar. Recebe Bellingham.
เราคุม พื้นที่ครับ
Gullit com ela.
เขาค่อนข้างขึ้นมาน้อยครับ
Bellingham.
สวยครับนี่ดักทางเอา
Foi esperto, se antecipou bem e cortou.
ครับ กาตาน่า ชนไปดิหมดเวลาครับโอเคครับแล้วก็เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับไม่เสียหายครับก็ไม่ได้เสียแต้มอะไรครับโอ้โหเกมอย่างตึงเมื่อกี้เสียดายคันโตน่าชิบหายเลย โอ้โหบอลเล่เปเล่ยกให้โคตรสวยเลยครับโอ้โห ถ้าเกิดเข้าลูกนั้นนี่อาจจะเป็นแบบว่า ปิดเกมได้เลยนะครับสองหนึ่งเมื่อกี้โอเคครับเราดูเกมต่อไปครับอันนี้ก็เจอหนึ่งล้านสองหมื่นเอ้ยส่งหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นนะครับ เขาก็มีโล่ top ห้าสิบด้วยนะครับโอ้โห โอเคครับ
Boa noite para você ligado na tela da E A Sports.
เราก็ อยากจะโอ้โหซีซั่นนี้ผมว่าจะเอา
A bola rola daqui a pouquinho.
โล่ top ร้อยซะหน่อยครับ
Que noite!
ตอนนี้ก็แบบแบบอยู่อันดับที่แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
Caio Ribeiro, nosso comentarista, e eu, Gustavo Villani, vamos trazer os lances do jogo para você.
นะครับ ขึ้นขึ้นลง ลงนะ มันไม่ขึ้นนาทีครับ โอ้ โหเขาก็มาแผนแบบที่ผมไม่ค่อยชอบนะ แผนห้าห้าสี่หนึ่ง
Eu, Gustavo Villani, estou aqui com a ajuda do Caio Ribeiro nos comentários para contar tudo para você.
ครับ ผมค่อน ข้างแพ้ทางแผนนี้นะ มันค่อนข้างเหนียวฮะโอเคครับเราก็ค่อยๆเคาะเหมือนเดิมครับ
Então chega mais, que aqui com a gente você não perde nada.
ค่อยๆ หาจังหวะ จังหวะบุกครับ นี่ครับผมก็
Villani, a gente pode esperar uma boa partida.
นี่ครับเราเคาะประมาณนี้ครับ
As duas equipes têm qualidade para fazer um bom jogo.
ผมก็จะเคาะเคาะไป เคาะ มาครับ นี่เราก็โยกหลอกหนึ่งทีครับจากซินโยครับหมุนกลับมาครับ นี่ครับเบลที่คาตาน่าต้องคืนกลางไปก่อนนะวีล่ะเจ้าครับเจ้าไหลไป
Bellingham. Vieira. Bola de pé em pé para tentar envolver o adversário.
ที่ กัปโปกัปโป โดนจอห์นสโตนชนครับโอเคเขาจะสวนโอ้โหโอเคครับสวนไม่ได้ครับเราดักไว้ครับนี่แบบเปโยกหนึ่งทีโยกทีแล้วง้างยิง
A rapaziada se aproxima, quer o passe. Mbappé bateu.
ยังปัดได้ ครับ
Faz a ponte, salva o goleiro.
สมัยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย สมัยขึ้นมันก็เหนียวนะครับ โอเคเปิดไปคาตาน่าโคก โอ้โห
A bola desviou, sai, escanteio marcado, pressão.
ไม่เข้า อะไรครับเนี่ยอ๋อมันฉลับ เตะมุมรอบครับเปิดไปที่เดิมครับฟันไดโคกหนึ่งทีโอ้ยเรียบร้อยอย่างนี้ดิ เนี่ยฟันไดแม่งหม่งโคตรเก่งอ่ะเนี่ย นี่อ่ะโคกไปดิ
Um a zero no placar.
โอเคนำหนึ่งศูนย์ครับ เราก็ ตั้งรับ ตั้งโซนครับดักเขาเหมือนเดิมครับ
um a zero. Vai recomeçar o jogo.
อุ้ยเราแย่งไวสวยเลยครับนี่เขาเริ่ม เปิดเกมบุกนะครับ
Desarma, só na bola.
นักเตะเริ่มบีบครับโอเคครับเราก็ไม่ต้องเร่งตามเขาครับเราสกอร์นำเราก็ค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆครับ
Gakpo com a bola. Mbappé.
สวยครับไต่ไปที่เจ้าครับ
João Cancelo.
เจ้าเปิดโค้งโค้งมาที่คาตาน่าอื้อหือไม่มันไม่ กระโดดนะครับ
Despacha a bola dali.
โอเคโขกทิ้งก่อนสวย กองหน้าเขามีตัวเดียวครับเราก็ต้องคุมให้ดีครับนี่กับโปม้วนหลอกม้วนอีกทีฟาวไหมโอเค
Cancelo. Faz a falta.
ฟาวครับฟรีคิก สวยอยู่ ตอนนี้คาตาน่ามันจะปั่นโค้งๆเลยครับปั่นโอ้โหติดนะครับถ้ามันผ่านไปอาจจะเข้านะโอ้
Teve desvio, a arbitragem confirma escanteio.
โห โอเคเราได้เตะมุมครับ เจ้าครับเราก็โยนไปที่เดิมครับเจ้าโยนโค้งวีล่า
Tira mal a bola do cruzamento, segue o ataque.
วิ่ง ไม่ ถึงครับ กัปโป โอ้โหโรมิโลยิงเอ้าปัดเฉยเลย
Se estica como dá e salva.
คิดว่ากักโปเป็นโรมิโลนะครับ ตอนนี้เจ้าโยนไปที่เดิมครับ วีล่ากระโดดโคกติดครับ ตอนนี้ฟันไดโอ้
Alivia a defesa, afasta dali.
โหฟันไดมันยืนมองบอลชนไปดิ คาตาน่าครับเขาเขาเขาตอกหนึ่งทีครับ โอ้โหวิ่งค่อนข้างไวครับเราวิ่งตามตัวนั้นเลยครับ
Zizu.
โอเคครับจี้ไปครับ ขึ้นมาตัวเดียวเขาจะเปิดให้คาตาน่านะครับ
Conduz a bola para o ataque.
หมุนกลับมาโอ้โหตักข้ามฟากมาลูกนี้สวยเลยครับ
Som!
ซอนซอนโอ้โหโล่งๆจันโย
Quero ver para empatar!
บังทันครับ สวยครับโกเราสวนไวเลยครับคาตาน่าไป นี่โอ้โหสวนไวโอ้โหโดนชนโอ้จังหวะนี้เราช้าครับโอ้สวยเขา จ่ายพลาดครับ
O passe é cortado, tentado o Real Madrid.
สวยจิ้มมาให้คาตาน่าคาตาน่าล็อกมาจ่ายให้จาซินโยโอ้โหไหลใส่ก้อยมาเนี่ยเอ็มบัปเป้ยกให้คาตาน่าวิ่งมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห
Mbappé.
สองศูนย์ครับลูกนี้อย่างสวยนะการเข้าทำ เมื่อกี้จาซินโยแม่ง มันมันเปิดแบบ
De quem segue atacando, ampliam a diferença para dois gols.
ใส่ก้อยเนี่ยนะฮะนี่ไหลที่เอ็มบัปเป้เรามองปุ๊บเราย กเลยครับปุ๊บโอ้โหต้องแบบนี้ดิเอ
Esse é o replay do gol.
อ
Olha que bela bola levantada na área.
โอเคครับ เหมือนสัญญาณเขาจะ ไม่ดีนะครับเดี๋ยวก็รอ
E o cabeceio foi muito bem executado.
ประมาณสักเจ็ดเจ็ดวิห้าวิครับ
Uma testada firme para o gol.
รอแป๊บ หนึ่งครับเขาน่าจะไม่ออกนะส่วนใหญ่แรงเอาโหโอเคครับเขาก็ตัดการเชื่อมต่อไปเรียบร้อยครับ
Para recomeçar o jogo, dois a zero no placar.
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนจบเกมนะครับผมน่าจะไม่พลาดกับบอทนะมันไม่ค่อยมีอะไรครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูจบเกมแล้วว่าผมจะจบ
Patrick Vieira fica.
สกอร์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมันจะตัดคลิปเลยโอเคครับนี่ครับเราก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโหหมุนค่อนข้างนานนะนี่ผมก็ชนะ สามศูนย์ นะ โอเคครับนี่เราก็ได้แต้มชิวๆครับเขาก็ตัดการเชื่อมต่อไปนะครับ โอเคครับเราก็ไปเกมต่อไปเลยครับเราก็สุ่มเจอหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะวันนี้ผมก็
Opa, vamos nessa, tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine.
เจอ คนนี้ ประมาณสามสี่ รอบ นะครับถ้า เท่าที่จำได้ครับ โอเคครับเราก็มาในแผนสามห้าสอง เหมือนเดิมครับ
Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro, juntos, lado a lado, para levar a você todas as emoções.
โอเคก็ ยกนิ้วสีเขียวให้ครับน่าจะจำเราได้นะครับเขาก็มาสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองครับ โอ้โหแผนนี้ค่อนข้างแน่น นะตัวค่อนข้างสวยเลยนะ
Todo mundo na pegada, todo mundo ansioso, Caioba.
โอเคครับ เราก็ได้เคลียร์กันนะครับ นี่เราก็เคาะกัน สั้นๆเหมือนเดิมครับ
Villani, eu acho que já disse isso antes, mas
ค่อยๆขึ้นครับ โยกหลอกหนึ่งทีครับผมก็โยกเล่นไปอย่างนั้นนะครับไม่มีอะไรครับเมื่อกี้
a expectativa é a melhor possível para o jogo de hoje.
โอเคครับเราก็ค่อยๆขึ้นนะครับเราก็ดึงค่อยๆดึงนักเตะครับแผนนี้เราก็ต้องค่อยๆเจาะปีกเขานะแล้วก็ให้กลาง
Patrick Vieira.
กลางซ้ายหรือขวาเนี่ย ให้เขาวิ่งขึ้นมา
A defesa fechada faz um muro, não tem outro jeito, por isso eles tocam para achar um espaço.
ไล่ปีกเรานะมันจะได้มี พื้นที่ตรงกลางนะครับ โอเคครับกาโปไหลมาขวาครับ เบล
A bola gira de um lado para o outro, eles buscam um buraco na defesa.
โอเคเราก็ม้วนจ่าย ไว้แล้วก็จ่ายไว้ให้คาตาน่าไหลไปที่เจ้าคาเซโล
Para fazer, para passar à frente.
ง้างยิงโอ้โหยังติดอยู่ โอ้โหได้ไหมได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหเตะมุมก็ไม่ได้โดนแย่งอีก
Schmeichel, defesaça do dinamarquês.
โอเคเขาสวนมาเร็วที่รูนี่ครับเขาสวนมาค่อนข้างน้อย
O holandês Van Basten.
ครับ ฟาบาเทนนี่ไงโรมิโล เราก็ไม่พวดครับเราก็ไม่เข้าพวดครับ
Bola no Ronaldo Fenômeno.
โรนัลโดครับ โอ้โหเขาจ่ายลูกนี้ชน
Chegou pro gol.
สวยตรงนี้ดีนะเบียดไว้ก่อนนะครับโอเค
Salva a zaga, desarma e fica com ela.
ครับเราก็หมุนกลับมาก่อนครับไม่ต้องรีบครับนี่เราก็จ่ายยาวครับเจ้าคันโยพื้นที่เจ้าคันเซโลนะครับ
Mbappé.
ว่างๆเลยครับ
João Cancelo.
ขอกันชิงกันนิดๆหน่อยๆครับนี่ครับเราก็ชิงกันสองคนครับ
Mbappé.
แล้วก็ม้วนกลับมาเหมือนเดิมครับ
Cancelo. Vieira.
ตั้งกันอ่ะโอ้โหผมจะโอ้โหวันนี้ก็จ่ายพลาดนะครับ
Van Dijk.
ผมจ่ายผิดนะจะจ่ายไป
Passa para o goleiro. Eles recomeçam a jogada na defesa.
เบลนะเมื่อกี้ โอเคเบล ขึ้นใหม่ครับ จาซินโย คาตาน่าครับโอ้โหคาตาน่ามันช้านะครับเวลามันจ่ายบอล
Eric Cantona.
โอเคครับยังได้ครับแล้วก็ค่อยคึงคึงขึงไปเรื่อยๆครับ
Romero. Vieira.
เวียร่าครับจ่ายยาวไปที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้หลอกยิงทีแล้วก็
Mbappé recebe.
ม้วนยิงโอ้โห
Mbappé para fazer.
สวยครับลูกเลียดครับ ลูกนี้ม้วนไวเลยครับเอ็มบัปเป้ครับนี่ครับนอนเลยครับท่าดีใจนอนนะ
Do Mbappé. Placar aberto.
นี่ครับเวียร่านี่จ่ายเร็วเลยครับนี่ทิมเห็นแล้วแทงเลยครับแล้วก็หลอกยิงหนึ่งทีครับ
Que finalização excepcional.
แล้วก็ ยิงเลียดเข้าไป
No replay, a gente nota como ele bateu bem na bola.
ฮะ โอเคครับเรา ก็นำหนึ่งศูนย์ครับ
Botou muita força nesse arremate, sem chance de defesa.
ยังมีเวลาครับเราก็ ต้องคุมพื้นที่เหมือน เดิมครับมันเกมมันมีสองครึ่งนะเวลาเหลือเยอะครับนำหนึ่งศูนย์ยังไม่ชนะนะครับ
um a zero. Vai recomeçar o jogo.
โอเคครับก็ไหลมาที่บัลลักครับโอเคโรนัลโดตอกนี่ทันไหมหนี สลับหรือเปล่า
Saiu pela linha de fundo.
โอ้โห เดี๋ยวฟันได้มันวิ่งไปชนเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ชนอาจจะหายนะคิดว่าหายนะเดียว
Tiro de meta.
ยังง้างขาไปสกัดได้นิดนึงนะครับทำให้แบบว่ายิงไม่ถนัดนะโอเคครับแล้วก็
Cancelo. Patrick Vieira.
นี่ครับเราก็ค่อยๆขึ้นครับ
João Cancelo.
ดึงกองกลางเขาออกมาครับ เอ็มบัปเป้ครับ
Mbappé.
ม้วนครับกลางขวาโล่ง อยู่ครับโอ้โหจ่ายติดดียังได้อยู่
Gakpo com a bola.
มาที่จาซินโยครับ จาซินโยมาที่คาตาน่า
Eric Cantona.
หาช่องไหมครับนี่ครับค่อยๆหาช่องครับ
Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui.
เปิดติดนี่โหเขาบังสวยครับ
Chega bem na área e corta.
ลูกนี้น่าจะหมดเวลาครึ่งแรกครับ นี่ครับเขาก็
Tá aí o apito final para passar a régua do primeiro tempo.
จังหวะสวนมันจะมีลูนี่กับ อ่า
Intervalo de jogo.
ฟานมาเทนแล้วก็โรนัลโดนะครับที่เป็นตัวรุกที่แบบว่าจะสวนเรานะเราก็ต้องดักทางเอาไว้ให้
Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe.
ดีๆฮะ มันค่อนข้างอันตรายนะสวนไวสามตัวครับ ยิ่งดูนี่วิ่งโคตรไวเลยครับ แล้วก็ แข็งด้วยนะ
O Chelsea mexe na bola, tá valendo.
โอเคครับเราก็คุมพื้นที่เหมือนเดิมครับ
Segundo tempo que a E A Sports transmite para você.
เขาจะยกหรือเปล่าเนี่ย โอเคเขายกมาครับโอ้โหฉลับเรานะ ได้ทุ่ม โอเคครับเขาทุ่มสั้นครับ
Rooney.
ที่รูนี่เราวิ่งตามไปก่อนครับวิ่งขวาไปก่อนครับ
Michael Ballack. Ronaldo Fenômeno.
นี่เขาจะยัดกลางเดี๋ยวแผนนี้มันจะจ่ายยัดกลางกับหน้าอย่างเดียวนะครับ ต้องดักให้ดีๆครับ พัฒนาโอ้โหตัวจ่ายไม่ค่อยมีครับ
Gakpo.
โอเคกักโปมีพื้นที่ครับ
O árbitro dá a vantagem, deixa o Chelsea seguir.
ไหลมาเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้โยกหนึ่งที โยกซ้ายหนึ่งทีอื้อหือดักค่อน ข้างดีเลยครับ
Desarma, sobra a bola.
โอ้โหเขาจ่ายพลาด ครับมาที่เอ็มบัปเป้ครับ
Mbappé puxa o ataque, ele tem apoio para tocar.
เอ็มบัปเป้โยกหลอกแล้วตอกส้นมาเจ้าครับไหลเร็วไปที่คาตาน่าหมุนหนึ่งทีครับโอ้โหหมุนไปหมุนมาโอ้โหคุกคีกันอยู่
Preciso, recupera na área de defesa.
ครับ โอเคเขาสวนไวมาที่นี่ครับมันก็มี ตัวรุกสองตัวนะครับเราก็มีสามครับเราก็บังไปตัวหนึ่งครับแล้วก็วิ่งตามตัวหนึ่งครับ โอเคครับ
Wayne Rooney.
โอเคเหมือนเขาจะเปิดหรือเปล่าครับเราลากไปเลยครับ โอ้โหเสร็จโรนัลโดเลยโอ้ นี่อุตส่าห์แบบ นี่ครับโรมิโลมันสู้ไม่ได้นะตัวพอกันเลยครับแต่โรมิโลมันค่อนข้างบางกว่าครับ
Dos Blues do Chelsea!
โอเคครับ
O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de um a um.
มีเวลาอยู่ครับเรา ก็ค่อยๆเล่น เหมือนเดิมครับยังเสมออยู่นะ กับจาซินโยครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนนะผมต้องรอเปลี่ยนโรมิโลอยู่นะก็ รอนักเตะอยู่ครับ
Gakpo com a bola.
ว่าจะใช้ใครครับ
Eric Cantona.
แต่ใจ จริงก็อยากได้เอเด
Tentam achar uma brecha, vão tocando a bola.
มินิเตาครับ ไม่ก็เอาดึงเวล่ามาเล่นหลังนะฮะโอเคยิงสวย
Mbappé.
เอ็มบัปเป้นี่จ่ายไวครับ ดูจังหวะนี้นะครับนี่เราก็เห็นไหมเราก็ม้วนไปม้วนมาจ่ายไปจ่ายมานี่ครับ
Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick.
กักโปม้วนไปครับ เห็นเอ็มบัปเป้ว่างแล้วก็ลากมาทีนึงแล้วก็ยิงโอ้โห
Será? A marcação ali
นำสอง หนึ่งครับ
Ele não se intimida, bola pro fundo do gol, Caio.
โอเคครับเจ้าคันเซโลก็หมดแรงครับเป็นชิโนล่าครับลงมาแทน ครับ
Viu um espacinho ali entre a zaga e mandou pro gol.
ครับเราก็คุมพื้นที่จะยกไหม ยกครับล้ำหน้าครับลูกนี้ล้ำ
Ele invade sozinho.
ล้ำน่าจะเยอะอยู่นะ
Bandeira levantada, ela estava em condição irregular.
เดี๋ยวดูก่อน นี่ครับ นี่ ล้ำประมาณสามเก้านะสองสามเก้า เกือบพลาดแล้วครับ ถ้าโดนลูกยกเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะตามไม่ทันเลยฮะกลางว่างครับคาโป
Gakpo com a bola.
สวยเยล่าครับกลางค่อนข้างว่างครับตัวรับโอ้โหได้ไหม
Mbappé. Consegue o desarme.
เบลสวย ดีนะจิ้มทันโอเคครับจิโนล่า เยล่าครับเราเคาะไวเลยครับ
Patrick Vieira.
หา
Vem Mbappé, puxando o ataque com opção.
หาพื้นที่จ่ายครับ แล้วก็ ไหลมา ยังติดนะเราฝืนนะอู้เขาเรายังได้ครับ
O ataque era, parecia bom, eles perdem a bola.
มาที่เวล่าจ่ายไปที่จิโนล่าโดนชน
Um desarme na defesa, sem falta.
โอเคเขาจะสวนนะโอ้โหตัวลุกเขาขึ้นมาสี่ครับสี่ต่อสี่ครับตอนนี้สามสาม ครับ
Vamos para a parte final da partida, segue a vitória por um gol apenas de diferença.
เราบังตัวหนึ่งนะครับนี่ โอ้โหหลอกสวย ครับ ลูกนี้โอเคครับเราก็วิ่งตามครับไม่ต้องพูดครับ บางทางที่เขาจะเปิดหรือจะเลี้ยงครับนี่มาดิโยกมาโยกไปดิ
Didier Drogba. Drogba bateu!
นี่ยิงติดเหรอไม่มีมุมนะครับ
Pegou, atenção, tem rebote!
เคลียร์ไปก่อนโอ้โหคลิกนี่จ่ายเร็วก่อนครับนี่เคลียร์ไปก่อนครับเคลียร์ไวเลยครับคาตาน่าน่าจะหมดเวลานะครับ
Divide na própria área. Subiu a placa.
แล้วก็ยกไปเลยนะครับแล้วก็หมดเวลา
Apita o árbitro, fim de jogo!
ครับโอ้โหเราก็เฉือนสองหนึ่งนะโอ้โหเกือบโดนช่วงท้ายเกมนะเมื่อกี้มันขลุกขลิกเมื่อกี้
Dia de vitória em casa para a festa da galera.
โอ้ย โอเคครับ
E venceram no detalhe, Grani.
มีแต่ละ เกมก็โคตรจะ ตึงแล้วก็โคตรจะมันนะครับ
Bela vitória de um jogo super disputado.
แล้วก็ดูแต้มบวกเนี่ยโอ้โหโอกาสเราสามครั้งนะแล้วก็ยิงเข้ากรอบสองนะครับ
Muito bem jogado.
โอกาสในเกมค่อนข้างน้อยครับเกมมันค่อนข้างตึงครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับขอบคุณครับ